ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการควบคุมสารต้องห้าม
อืม ครับ อืม
นะครับล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติร่างพรกแก้ไขเพิ่มเติมนะครับพรบควบคุมสารต้องห้ามเพื่อรักษาประโยชน์การกีฬาไทย
ครับ ครับ
นะครับโดยให้สอดคล้องกับทางองค์การต่อต้านการใช้สารต้องห้ามหรือว่า WADA นะครับรวมถึงเร่งปลดล็อกเรื่องการชักธงชาติไทยให้ทันการแข่งขันเอเชียนเกมที่ประเทศจีน
อืมครับ อืม
ในปี หกห้า
ครับ
สาระสำคัญของการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้ก็คือแก้ไขบทนิยามให้เป็นไปตามหลักการใน WADA Code และมาตรฐานสากลนะครับมีการแก้ไขเพิ่มเติมองค์ประกอบหน้าที่อำนาจของคณะกรรมการให้มีความเป็นอิสระต่อกันและเพิ่มโอกาสให้นักกีฬาหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ อ๋อ
สามารถโต้แย้งและแสดงหลักฐานในกระบวนการพิจารณาที่เป็นธรรมกำหนดมาตรการลงโทษให้โทษทางการกีฬามิใช่โทษทางอาญาเช่นเดียวกับใน
ครับ อ๋อ
WADA Code นะครับก็เป็นการเร่งแก้ไขปัญหานะครับเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ในเรื่องของการกีฬา
ครับ อืม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมีปัญหาประเด็นเนี้ยนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างอ่อนไหวเนาะเพราะว่า
ครับผม
มีหลายรายการที่เราเนี่ยไปชนะระดับโลก
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็เลยเสียดายนิดหนึ่งนะนะ
อืม ครับ